มะม่วงน้อยจ้ะ ขนุนสองแพ็ค มะเขือสองแพ็ค มะละกอหนึ่งลูก ได้มาหลายเติบอยู่ของกินจ้ะ เต็มอยู่ในแหละ เป็นอุโมงค์ภายในเกาะ เป็นอุโมงค์ที่ว่าทางหลีกเลี่ยงจราจรเนาะ อยู่ ตั้งในสถานีตำรวจเก่านี่แหละจ้ะในสถานีตำรวจเก่า แต่เราจะไม่ได้นั่นเราก็จะเลี้ยวเขาลงนี่ ทีนี้ก็จะไปทะลุบ้านย่าดาว นี่ก็เป็นอุโมงค์ภายในเกาะใน Tromsø จ้ะ จอดรถก็มีอันนี้ออกถ้ำแล้วจ้ะกำลังอยู่ปากหน้าปากถ้ำก็ บ้านย่าดาวแหละ นี่ออกพ้นจากถ้ำภูเขาแล้วที่มองฟากมันก็คือฝั่งใน นู่นจะฝั่งทะเลฝั่ง ทรุมสตาน นี่ย่าดาวตอนนี้เราก็มุ่งหน้ากลับบ้านแต่ว่าก็ลงที่ลงใต้ถ้ำใต้ลอดถ้ำเขาอุโมงค์จ้ะอุโมงค์กระกดออกมาเมื่อกี้อุโมงค์นี่ไม่ใช่อุโมงค์ไปลอดทะเลใต้ทะเลทะเลลึกเด้อจ้ะเป็นอุโมงค์ภายในเกาะ เป็นอุโมงค์ที่ว่าทางหลีกเลี่ยงจราจรเนาะ อยู่ ตั้งในสถานีตำรวจเก่านี่แหละจ้ะในสถานีตำรวจเก่า แต่เราจะไม่ได้นั่นเราก็จะเลี้ยวเขาลงนี่ ทีนี้ก็จะไปทะลุบ้านย่าดาว นี่ก็เป็นอุโมงค์ภายในเกาะใน Tromsø จ้ะ จอดรถก็มี เป็นอุโมงค์จอดรถก็เสียค่าเช่าจ้ะนี่ก็เป็นทางทางนี่ก็ ใช้ฟรีเยอะ แต่ก็เสียรายปีคือเก่าว่าภาษี <laughs> นี่ค่ะอุโมงค์สารพัดอุโมงค์ ที่ให้ไปดูบ่อนจอดรถก็ไปไม่ได้หรอกจ้ะถ้าเราไม่ตั้งใจไปจอดเพราะว่า มันต้องมีด่านเสียเงินก่อนเอาบัตรคิวบัตรไหลเสียเงินไว้ก่อน มันยังที่เข้าไปได้ก็เลยไม่ได้ให้ดูเดี๋ยววันหลังมาที่ให้ดูดอกจ้ะ ที่บ่อนจอดรถในทำ หลายที่หลายนั่นอยู่ นี่จ้ะพี่น้องอุโมงค์ ภายในเกาะในเมือง Tromsø จ้ะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยหรืออาจจะต่อต่อกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ กายพี่น้องดูไปเรื่อยๆก่อน นี่จ้ะ นี่ก็เป็นใน วงแหวน ใครไปทางไหนก็มีสี่แยกตรงนี้ ตรงแยกนู่นกับทางหน้าตรงไปนู่นก็ไปไอ้สนามบินไปห้างยักษ์ตา ฝั่งทางนู้นก็อันทางนี้ก็ไปบ้านย่าดาว ทางนี้ก็เป็นไอ้ วงแหวนอีกจ้ะ แต่ทางนี้รู้สึกว่าจะมีแค่ สองสามช่องทางสามแยก นี่ก็ไปทางนู้นก็ไปไอ้ยักษ์ตาคือกันทั้ง อันนี้ไปไปตั้งนี่เขาไปไอ้ทางนี้ตำรวจไปงี้ นี่ อันนี้ก็ที่ไปบ้านย่าดาวที่นี่ เส้นนี้ไปบ้านย่าดาว ก็ถ้าย่าดาวมาก็งงตุ๊บแหละพี่น้อง ดูไม่ได้จำไม่ได้หรอกจ้ะ จักทำไหนเป็นทำไหนเนาะ สารพัดทำ ก็อย่าว่าพูดมากเด้อพี่น้องก็อยากเล่าอยากให้ดูเนาะจ้ะ บรรยากาศในถ้ำในนั่น ความยาวกับจียาวประมาณเท่าไรยากที่ไม่สต็อปเอาไว้จะที่ไม่ตัดต่อก็เรื่องให้พี่น้องดูว่ามัน นานปานไรถ้ำเนี่ยก็เป็นฝุ่นละอองในถ้ำจ้ะ แต่อันนี้ใครมาทีหลังก็จะบอกก่อนเนาะจ้ะอันนี้ถ้ำคือว่า ถ้ำภายในเกาะถ้ำในใต้ภูเขาป่าเฮ็ดยาดาว ไม่ใช่ถ้ำลอดเอทะเลน้ำลึกจ้ะเป็นถ้ำภายในเกาะ ถ้ำใต้ภูเขาใต้บ้านย่าดาวในตัวเมือง จากบ้านย่าดาวไปตัวเมืองจะผ่านถ้ำก็ได้หรือจะขับตรงไป บน ไม่เขาทำก็ได้จ้ะ ว่าจีให้ไม่ดูกันก็จียาวพูดตัดไปสักหน่อยก็จะพักก่อน ตอนนี้ออกถ้ำแล้วจ้ะกำลังอยู่ปากนาปากถ้ำก็ บ้านย่าดาวแหละ นี่ออกพ้นจากถ้ำภูเขาแล้วที่มองฟากมันก็คือฝั่งใน นู่นจะฝั่งทะเลฝั่ง ทุ่มสตัน นี่ย่าดาวก็มาถึงเอวงหนวงแหวนทางนี้ก็ไปโรงพยาบาลไป เอฝั่งอีกนั่น ทั้งเหนือทั้งใต้อะไรทำนะ <laughs> พูดแล้วก็ไม่ถูก ทางนี้ก็จิเข้าไปตัวเมืองจ้า อันนี้คือทางเข้าไปตัวเมืองที่วันย่าดาวไปหาหมอ ตามทางที่ไม่เข้าทำจ้านี่ ทีนี้ทางนี้ก็จิไปบ้านย่าดาว อันนี้คือไปบ้านย่าดาวที่นี่ขึ้นนี่ออกจากถ้ำมาแล้ว ขากลับเรามาเส้นขา มาทางถ้ำ มาวงแหวนอยู่ตรงนี้แหละ แล้วเห็นบ้านย่าดาวแล้วถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว นี่ก็คือโรงพยาบาลก็มหาลัยจ้ะ สวนดอกไม้ก็อยู่ตรงนี้สวนดอกไม้ ป่ารกๆอย่างนี้เป็นนั่นจะดำๆเขียวอย่างแล้วไปเขาตึกๆนู่นก็ตึกของโรงแรมของโรงพยาบาล นี่ก็ทางแยกไปบ้านย่าดาวเดี๋ยวนี้แหละ ทีนี้เราก็จิลอดใต้สะพานนี่ก็วนขึ้นสะพานกลับบ้านละ นี่ก็หน้ามหาลัยจ้ะ แยกมานี่ก็มหาลัย มหาลัยด้านหน้า มหาลัย ก็ Tromsø Universitet Tromsø อีกสั้น ก็เลยมหาลัยไปนู่นกับโรงพยาบาลรถเมล์ก็วิ่งแต่รถรถถ้ารถส่วนตัวก็มาได้แค่นั้นมาจอดอยู่มหาลัยเขาโรงพยาบาลไม่ต้องไปอีกเส้นหนึ่ง เขาไม่อนุญาตให้ครับเขา มีเส้นขับเข้าไปตั้งหาก นี่ก็รุ่นไอ้มะม่วงแหวน นี่ก็คือโรงเรียนของ วัยรุ่นจ้ะ โรงเรียนอีกอันนึงนั่นก็โรงเรียนอีกอันนึงเกลินโอเซนอันนั้น ข้างล่างบ้านยาดาตรงนี้ก็โรงเรียนไอ้เบิร์กทูน แต่ขับตรงไปนี่ก็ขึ้นไปบนแล้วก็ถึงสามแยก แยกไปทางนู้นก็สระว่ายน้ำสวนน้ำเมือง ยาดาวอยู่จ้ะ ป่าเฮ็ดยาดาวกลายเป็นสวนน้ำไปแล้ว แต่ก่อนมันก็สนามฟุตบอลละจ้ะแต่ว่ามันก็ เป็นที่จอดรถจอดรถก็เลยเอาสนามไอเอาไอ้ที่ เก็บเพชรยาดาวไปด่า <laughs> โอเคจ้ะถึงบ้านยาดาแล้วนี่ก็รอดทำไป คนเดิน นี่ก็ทาง ทางลงไปโรงเรียน โอเคจ้ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เออมีแค่แค่นี้เดี๋ยวจะให้ดูเอพักกับบ้านก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะถึงบ้านแล้ว มา มาจ้ะพี่น้องที่นี่มาดูของว่าย่าได้อะไรมาดึงจ้ะ ของนี่ มะม่วงน้อยจ้ะ ได้มาจากร้านค้า ม่วงน้อย ขนุนสองแพ็ค มาให้ลูกชายลา พัก เออสะระแหน่สองถุงไว้ทำขนมจีนกินจ้ะ กะเพราหนึ่งกำ ผักชีสองถุง ผักชีจ้ะ แล้วก็ ตะไคร้หนึ่งถุง ถั่วพูหนึ่งถุงมาตำส้มตำ ใส่ส้มตำโอ้ตะไคร้ได้สองถุงตะแกนี่จ้ะ ตะไคร้สองถุง มะเขือสองแพ็ค มะละกอหนึ่งลูก ฝรั่ง มาให้หลานชายหนึ่งแพ็คให้เซนโด แล้วก็เอาถั่วเขียวมาลองใหม่ถั่วเขียวกับบ้านยังมีอยู่จ้ะแต่ก็เอามาลองใหม่ ถุงนี้ ถุงนี้ก็มีไอ้แล้วก็มีแต่ ปลาหมึกไก่ อันคุณปู่จ้ะ ปลาหมึกคุณปู่แช่แข็ง คุยอันเดกุส
Vai, vai,
อืม นี่ก็พี่ตักเอเส้นหมี่จ้ะเอาแต่เส้นหมี่มา อันนี้มันหนัก คัก อันนี้หนักคักก็จิไม่ได้ อันนี้แหละหนักคักพี่น้องไม่ได้ออกให้ดูดอกจ้ะก็มีกะทิอยู่ห้าหกกล่องแล้วก็น้ำปลา น้ำปลาจ้ะ หาไอ้นั่นไม่เห็น กะทิกับแพงอยู่เด้อจ้ะเด้อ หาไอ้ซีอิ๊วดำไม่เห็นจ้ะก็เลยไม่ได้เอามาวันนี้ หาซีอิ๊วดำไม่เห็น โอเคแหละพี่น้องของอยู่ของกินก็ได้มาแค่นี้ละวันนี้จ้ะ ของอยู่ของกินเนาะ ได้ ได้มาหลายเติบอยู่ของกินจ้ะ เต็มอยู่นี่แหละ โอเคเนาะจ้ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่ ติดตามเด้อจ้าขอบคุณที่ไม่ขามไม่โฆษณาจ้าขอบคุณจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า นอนหลับฝันดีกันเด้อจ้า คิดถึงทุกคนจ้า พี่น้องทั้งเมืองไทยทั้งไหนก็ดีเนาะจ้าคนไทยละกัน โอเคจ้า
อย่าลืมเด้อจ้าพี่น้อง ค่อยเข้ามากินส้มมะม่วงน้อยละกันคลิปหน้าจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะ เร็วๆนี้ละจ้า
อร่อยพี่น้อง อืม เปรี้ยว